ตามเขาเด้อ speed speed เกียร์หาไปเลย เฮ้ยยืนยืนไม่ต้องลงไป
นั่งลงไปครับ
นั่งลงคอยนั่งหรือไม่นั่ง
รอบแรก
เออให้มันเหมือนกัน
กีไม่แห้งเด้อ
สู้ๆครับสู้ๆสู้
ต้องใส่ให้เรียบร้อยนะครับเข้าเส้นชัยนะครับ ต้องใส่ให้เรียบร้อยนะครับส่วนเข็มขัดเราอนุโลมเพราะว่าเอวไม่เท่ากันนะครับ แต่อุปกรณ์ต้องครบ ไม่งั้นเราจะปรับฟาวล์นะครับ
คอเซนเตอร์หรือเปล่า
ไปไปเอ็กไป
โอ้โห
ไปที่หนึ่งอ่ะ
เข้าเส้นชัยนะครับทุกอย่างต้องครบนะครับตามกติกานะครับที่เราได้ประชุมกันไว้นะครับทุกทีมทุกสภาน่าจะได้แจ้งนักกีฬาให้ทราบแล้วนะครับตามกติกานะครับท่านรองผู้บังคับการนะครับที่ฝ่ายดำเนินการนะครับท่านรองผู้บังคับการ
อ่าต้นเราใส่หมวกใส่หมวกปรับเป้า
จับปรับแพ้ฟาวกันนะครับแต่ว่าถ้าไม่ถูกก็ต้องปรับนะครับก็ เอา ท่านรองก็อยากให้ให้ถูกกับกติกาเชิญท่านรองครับ
คณะกรรมการช่วยดูนะครับช่วยดู
ใส่เข็มขัดใส่เข็มขัดใส่เข็มขัด
เข้าก่อน
ใส่เข็มขัด
เข้าก่อนลูกที่หกนะครับลูกที่หกเป็นจักรง
ใส่เข็มขัดใส่เข็มขัด